อ่ะถามบอกว่าพี่เอิร์กเคยผ่านอาชีพอะไรมาแล้วบ้างคะที่แบบว่าผ่านมาก่อนที่จะมาเป็น influ ดัง ๆ แบบนี้มีอะไร
หมอ
หมอหมออะไรคะ
หมอศัลยกรรม
หมอศัลยกรรม
ครู
ครูสอนวิชา
สอนร
สอนเราแต่ลองตั้งวงดิ ฉันจะไป ฉันจะไป ฉันจะมา ร้องไห้
กลัวไปแล้ว ม้วน
อาย
นั่นแหละอีดอก
แล้วแบบโกรธโกรธ เฮ้ย อายโกรธ
แล้วก็เป็นสถาปนิก
เป็นสถาปนิกทำตึกเหรอ
บ้านเด็กเล่น สตาร์โฮม
สตาร์
ไอ้เหี้ยเขาเรียกเลโก้ไอ้สัส
โอเคอาทำสถาปนิกแล้วมีอะไรอีก
แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าไงอะโมเดล
โมเดล โมเดลอะไรเป็นแบบเป็น
เลโก้
แต่มีตั๋วถูกนะ
เป็น cover แต่งตัว cover
แล้วมีอะไรอีก
ดูปะ
แล้วก็เป็นไอ้นี่เขาเรียกว่าแอร์โฮสเตส
อ่ะเขาเสร็จด้วยเหรอสายการบินอะไรอ่ะ
สายการบินที่บริษัทเฉพาะบริษัทชั้นหนึ่งเท่านั้น
ไปกับ
ไม่แล้วคือได้ข่าวว่าแบบว่ามีแขกมาจีบแล้วเคยมึงจะกูเคยฟังว่ามึงเคยเล่าว่าแบบว่ามีแขกเหมาลำแล้วแบบเสือชีต้าทั้งลำแล้วมึงทำไงอ่ะ
ใช่
แล้วมึงทำไง
ก็เราปลอมเป็นผู้คุมไง
เอาปะล่ะ
มันงั้นมันไม่ฟังอ่ะ
มาก
7 โมงเช้าสมมติว่า
ใส่ชุด
เปลี่ยนชุดเลยเหรอ
คนเลี้ยงหมูเด้งอ่ะเปลี่ยนชุดเลยแล้วเดินถือทำเป็นผู้คุม มันก็เลยอยู่ได้
จังไรเหี้ย
แป๊บนึงนะมึงคุยไก่เสือชีต้าทั้งลำ
เปลี่ยนคือเปลี่ยนชุดปากเสือเลยเหรอ
สมมติอ่ะเราไปเสิร์ฟ coffee or tea แล้วมีเสือแหวอยู่อย่างนี้มึงทำไง
ไม่เสือเอาสาดไปเลย สาดเหวี่ยงไปกลางลำนั้นมันก็ไปกินเอง
ตัดสิน
จริง
แล้วมีอ่ะบางลำมีนกคอกอ่ะมีแบบเป็นนกแบบว่าเป็นเหยี่ยวเป็นอะไรเงี้ยมึงทำไง
ไม่เป็นเหยี่ยวไม่กลัว
ไอ้เหี้ย
กลับกี่โมง
มันบินบินใช่ไหมถึงเวลาเครื่อง take off บินบิน ไม่ฟังเอา ตีป๊อกลง
อยากลงไหม
จะบินจะบินตีป๊อก
อยากลงมาสุวรรณภูมิเนาะ
เนี่ยไล่ตีเอาให้ลงไม่หมด
อันนี้คือแอร์
แอร์
แอร์มาก่อนแล้วมีอาชีพอะไรอีก
ใช่ แล้วก็มีเป็นแอร์บัส
ฮะ
แอร์บัส
แอร์อ๋อ
แอร์บัสอะ รถทัวร์
เสิร์ฟอะไรมั่ง
ก็เสิร์ฟ
อันดับแรกสมมติเราซื้อตั๋วมาละปุ๊บนั่งเรานั่งแล้วกูนั่งละปึ้งไก่โยปึ้งอันแรกปึ้งเสิร์ฟอะไรก่อน
ไอ้นี่ขนมปังแยมโร
ขนมปังยำโล
เค้กกล้วยหอม
เค้กกล้วยหอมก็ได้
โอเคแล้ว
น้ำเปล่า
เออ
ยี่ห้อรถทัวร์
เออแล้วบอกว่าพี่แพ้กล้วย
นี่ไงเอเชีย
มีแบบเดียว
แล้วพี่แพ้ยำโล
มันบอกว่าอันนี้มันกล้วยปลอมพี่
อ๋อที่แพงเพราะอะไร
แต่กินกล้วย กินได้
มะละกอมะละกอ
เออ
แล้วถ้าแพ้ยำโลอ่ะพี่แพ้แยม
พี่ก็กินแค่โลพอไม่ต้องกินแยม
พี่แพ้ยีสต์ในขนมปัง
ไม่มีแต่พี่มีเท่านี้เดี๋ยวแวะเดี๋ยวตอนเข้ายะลาเดี๋ยวแวะนี่ให้
ดอนเมืองแล้วเข่าแบบ
ไอ้เหี้ยไปไกล ไอ้เหี้ยนั่น
สนามบิน
ไอ้เหี้ยดี detail เย อะจะไปเดี๋ยวแวะยะลาให้เนี่ย
เอาหนูเคยนั่งไปภูเก็ตไง
เธอจุดแวะเยี่ยวไอ้จุดแวะพักอะ
แวะมากินข้าว
เออเลยจะมากินข้าว
เดี๋ยวพี่ได้ค่อยไปหาเรื่องเอา เออใช่
จะไม่ ได้แอร์บัสใจดีนะ มันแม่แอร์บัสใจดีแบบว่าอ่ะ
ใจดีใจดี